ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพื่อนสาวนัดเดทครั้งนี้เนี่ยฉันทำผ่านชัวร์ พี่ชายทำไรอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะมีอะไรให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ
ไม่มี
แต่เมื่อกี้ฉันเห็นนะว่าก้นของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเด้งมาโดนมือพี่ชายใช่ไหมล่ะนี่มือพี่ชายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
นี่อย่ามาพูดมั่วนะเว้ย
งั้นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยโทรแจ้งตำรวจให้เพราะว่าฉันเนี่ยถ่ายคลิปเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
มาเสือกอะไรด้วยวะเอามานี่
ไม่เจ็บ
เอามานี่เอามานี่
อีกหน้านี้ต้องโดนสักที
โอ้ยโอ้ย นี่ปักไว้ก่อนด้วย
ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเรื่องแค่นี้
บอสครับ เดี๋ยวบอสมีไปเดทกับคุณไข่มุกอีกนะครับ
อ๋อ ไปได้เลย
ครับ
เดี๋ยวนี้ผู้ชายที่ออกมานัดเดทมาตรฐานสูงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องนิ่งเข้าไว้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณคือคุณไข่มุกลูกสาวเจ้าของบริษัทบิ๊กโอกรุ๊ปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมบอสนะครับ ยินดีให้รู้จักครับ
คุณคือบอสของบริษัท บริษัทเก้าเก้าหนึ่งกรุ๊ป นี่มันบริษัทที่ฉันทำงานนี่
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ พอดีว่า อากาศมันร้อนๆไปหน่อยอ่ะว่าไหม
แต่ผมเห็นคุณขนลุกทั้งตัวเลยนะ สงสัยวันนี้ลมจะแรงเกินไปหน่อยละมั้ง
นี่คุณคุณว่าฉันสวยไหมอ่ะฉันเนี่ยทำมาทั้งหน้าเลยนะ คราวนี้แหละรับไม่ได้แน่
สวยสิครับ สวยมากด้วย ถ้าทำแล้วมันสวยขนาดนี้ผมว่าก็คุ้มนะ ผมเลยอย่างชอบเลย ผู้หญิงที่ซื่อสัตย์แล้วก็พูดจริงอย่างคุณเนี่ย
ดูเหมือนว่าฉันต้องใช้ไม้เด็ดซะละ คุณชมฉันขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าคุณเริ่มชอบฉันใช่ไหม ฉันว่าเราเนี่ยไปทำความรู้จักกันแบบลึกซึ้งที่โรงแรมกันดีกว่าไหม ผู้หญิงลุกแรงแบบเนี้ยไม่ชอบแน่ เฮ้ยนี่พามาโรงแรมจริงเหรอเนี่ย แย่แล้ว
คุณ รออยู่นี่ก่อนนะ
ค่ะ แกช่วยด้วยเขาพาฉันมาเปิดห้องอ่ะ
กล้าแย่งผัวฉันเหรอฮะอยากตายใช่ไหมฮะ อีด้าน แย่งผัวฉันเหรอ อีหน้าด้าน
เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้หญิงครับ จำผิดคนหรือเปล่าครับ
เขาไม่ได้จำผิดหรอกค่ะ ก็ฉันแค่อยากจะให้ความรักกับผู้ชายทุกคนอ่ะฉันผิดตรงไหน
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็วันหนึ่งเนี่ยฉันมีถึงแปดเลยนะ
แปดรอบต่อวันนะนะ
หมายถึงแปดคนต่างหากอย่างนายเนี่ยดูถูกนี่นายไป
เอองั้นฉันฉันไปก่อนนะ
แปดคนเลยเหรอวะ
ไปแก
คุณบอสคะ อาหารและโรงแรมที่จองไว้ยังต้องการอยู่ไหมคะ
ไม่เป็นไร แคนเซิลไปก่อนพอดีฉันไม่ค่อยสบาย
ค่ะ
นี่แกของขวัญสำหรับวันนี้นะ
อุ้ยนี่ซื้อของแบรนด์เนมให้เลยเหรอมีเพื่อนรวยๆแบบแกเนี่ยมันก็มีความสุขอย่างนี้นี่เองก่อนไหน
แก มา ดีแกฉันขอบคุณแกมากเลยนะที่ช่วยฉันพังนัดเดทวันนี้
โอ้ยแกไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องนั้นอ่ะฉันไม่เคยพลาดอยู่แล้วยังไงซะเขาก็ไม่ยอมแต่งงานกับแกชัวร์
ไข่มุกแม่ปลื้มใจมากเลยนะคุณบอสอ่ะเขาชอบแกเขาอยากจะแต่งงานกับแกด้วย
ฮะ ทำไมถึงอยากแต่งงานอยู่เนี่ยนี่ฉันนอนคิดมาทั้งคืนแล้วนะว่าเขามาชอบฉันได้ยังไงโอ๊ย บอสคนใหม่มาแล้ว สวยแล้วนี่เขาเป็นบอสคนใหม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเออเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เออ
ฮะ บอสครับเลือดกำเดา
ฮะทิชชู่ทิชชู่
ไงดีวะเนี่ย
ตั๊กเดี๋ยวแกเป็นตัวแทนพนักงานไปต้อนรับบอสคนใหม่นะ
อ่ะฉันเหรอ
บอสทางนี้ค่ะ
ยินดีต้อนรับบอสคนใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ ก้มหน้าทำไมครับ มองผมได้นะ โอ๊ย อ่าบอสครับเลือดกำเดา
ขอโทษค่ะบอสฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
รองเท้าคุณใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
พาผมไปโรงพยาบาลหน่อย โอ้ย
นี่ใช้มุกนี้ที่จะจับบอสงั้นเหรออยากจะบอกว่าเชยมาก low class สุดๆอยากจะบอกอะไรให้นะคุณบอสอะเป็นของฉันจ้ะ เธอมีงานที่จะต้องไปคุยกับลูกค้าถ้าไม่สำเร็จล่ะถ้าเกิดไม่สำเร็จไม่ต้องกลับมา เข้าใจไหม เฮ้ย นี่มันบอสบริษัทอินซีกรุ๊ปนี่ คนเนี้ยน่ากลัว
คุณเอฟคะฉันว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ย
เรื่องโปรเจกต์เนี่ย มันเรื่องเล็กน้อยนะ ถ้าคืนนี้เนี่ยหนูทำให้เฮียพอใจได้เนี่ย เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเรื่องโปรเจกต์อะเฮียจะพิ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ แต่ฉันว่าเราเนี่ย มาชนแก้วกันหน่อยดีกว่าไหม
นี่ละนี่ละนี่ละ ในที่สุดเนี่ยก็เจอคนรู้งานสักที มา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 ชนแก้วแก้ว
หมดแก้วนะคะ โห คุณเอ็มนี่ดื่มเก่งมากเลยนะคะเดี๋ยวฉันเติมให้นะคะ ดื่มเลยค่ะหมดแก้วอีกนะคะ โอ้ยน้องโปะหม่ำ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  good boy good boy เก่งมากเก่งมากเลยค่ะคุณเอ็
โอ
ม้
นี่น้องตั๊กงั้นคืนนี้เรามา
พึ่งสิคะคุณเอฟ ฉันมีเซอร์ไพรส์จะให้คุณด้วยนะ